เนวข้อสอบคณิตประยุกต์ข้อที่ สิบห้า จงหาระยะของ ดี อี จุดนี้ก็คือจุด D ครับ แล้วก็จุดนี้ก็คือจุด E ระยะ ดี อี ก็คือเส้นตรงตรงนี้ ในการหาระยะเส้นตรงตรงนี้นะครับ มันไม่สามารถหาตรงๆได้ มันจะต้องมองใหม่อีกรูปแบบหนึ่ง ให้สังเกตนะครับ วงกลม C วงกลม C ระยะจากจุด E นะครับ มาหาจุดศูนย์กลางตรงนี้ เขาเรียกว่ารัศมี เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม C ก็คือ สี่ แสดงว่ารัศมีก็ต้องเป็น สอง เราจะทำการเปลี่ยนตำแหน่งของเส้นตรง ดี อี นะครับ ให้มาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ก็คือเส้นสีแดง อันนี้เรียกว่าจุด D ใหม่ อันนี้เรียกว่าจุด E ใหม่ ที่จุด D นะครับ มันก็ต้องเลื่อนลงมาตรงนี้ เป็นระยะเท่ากับรัศมีเดิมก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ สอง หน่วย ตรงนี้ก็เลื่อนลงมา สอง หน่วย ไปดูที่วงกลม A ครับ จากจุด A ไปหาจุด D ตรงนี้ เขาเรียกว่ารัศมีครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของ A ก็คือ แปด รัศมีก็ต้องเป็น สี่ แสดงว่าความยาวทั้งหมดจากจุด A ตรงนี้ มาหาจุด D ใหม่ที่เกิดขึ้นตรงนี้ รวมกันนะครับ สี่บวกสองเป็น หก แล้วก็ระยะครับ จากจุด A ไปหาจุด C ตรงนี้ หรือว่าจุด E นะครับ ก็คือตำแหน่งเดียวกัน ความยาวทั้งหมดตรงนี้ A เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ แปด แสดงว่ารัศมีก็ต้องเป็น สี่ B ใช้เส้นผ่านศูนย์กลางได้เลย ก็คือ หก แล้วก็ C ใช้รัศมีครับ จากจุดศูนย์กลางมาหาจุดตรงนี้ ระยะตรงนี้ก็คือ สอง หน่วย คราวนี้ให้เราไปวาดรูปซ้ำนะครับ ระยะตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ สี่ บวกหก บวกสอง สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง ระยะตรงนี้ สี่บวกสอง เป็นหก มุมตรงนี้นะครับ คือมุมฉาก หลักการเลยก็คือสำหรับเรื่องวงกลมนะครับ ลากเส้นตรงจากจุด A ตรงนี้ ไปถึงจุดสัมผัสนะครับ แล้วมีเส้นตรงเส้นหนึ่งลากผ่านก็คือเส้นนี้ มุมที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นมุมฉาก แสดงว่ามุมตัวนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากด้วยครับ นี่คือที่มาที่ไปนะว่าทำไมตรงนี้เป็นมุมฉากด้วย โจทย์ต้องการจะรู้ระยะ ดี อี เนาะ ตรงนี้คือจุด E แล้วก็ตรงนี้ก็คือจุด E ให้เป็น x แล้วกันครับ เท่านี้เราก็สามารถหาค่า x ได้แล้ว จากความสัมพันธ์ของพีทาโกรัส จากความสัมพันธ์ของพีทาโกรัส c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสอง C ตัวนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉาก มีค่าเป็น สิบสอง ยกกำลังสองเท่ากับ A กับ B นะครับ มันคือด้านประกอบมุมฉาก ด้านหนึ่งยาวเท่ากับหก หกกำลังสองบวกด้วย B นะครับ B ในที่นี้ก็คือ x x ยกกำลังสอง สิบสองกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับหกกำลังสองได้สามสิบหก บวกด้วย x ยกกำลังสอง ย้ายสามสิบหกนะครับ ไปลบออกจากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบสามสิบหกเท่ากับ x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบสามสิบหกได้หนึ่งร้อยแปด ทำการปลดกำลังสอง x จะมีค่าเท่ากับบวกลบ square root หนึ่งร้อยแปด สังเกตนะครับคำตอบที่เป็นลบไม่สามารถใช้ได้ครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าความยาวด้านจะไม่ติดลบ ซึ่ง x ก็คือความยาวด้านครับ ก็คือระยะ ดี อี นั่นเอง จะไม่ติดลบ คำตอบที่ได้เลยมีแค่คำตอบที่เป็นบวกเท่านั้น รูทหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปด เกิดจาก สิบสอง คูณด้วยเก้า เก้า เดินออกนอกรูทได้ใช่ไหมครับ เพราะเก้าในที่นี้เกิดจากสาม คูณสาม สาม สาม สองตัวเดินออกนอกรูทครับ ได้สามรูทสิบสอง สามรูทสิบสองนะครับ เกิดจากสี่ คูณสาม สี่สามารถเดินออกนอกรูทได้ก็คือสองครับ เอาไปคูณกับสามข้างนอก แล้วก็ตัวในรูทจะเหลือสามอยู่หนึ่งตัว ก็ติดรูทไว้เหมือนเดิม สามคูณสองเป็นหกรูทสามครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สอง ถ้าหากว่าน้องๆได้รับฟังกันจนมาถึงตอนนี้ ผู้สอนก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ ที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ